ไว้มันมีคนเก็บนี่
ไม่ไม่ดีบ่ปูวันนี้
มันก็ที่มาตัวมันค่อยเป็นตัวตัวนี้มันจะเป็นตัวใดมันมาแล้ว มาแล้วหนึ่งตัวแล้ว อ้าวแต่เลขงามแต่บัดนี้ ไม่ชิน
เลขตรงใจแล้ว
ก็เอาตัวอันนะปู
มันอันอยู่บ่เดี๋ยวนี้ มันอันอยู่บ่ตัวนี้ บ่ มันจะอันบางไหนกูถามมึงดู กูว่ามันบ่ตรงหมู่เด้ล่ะ
บ่ ครับ
มันอันบางไหนเนี่ย
นะยังอีกตัวสุดท้ายบัดนี้
บ่มันบ่อันเด้ล่ะ
จะมือจะฟาวอันเด้อสิ
กูย่านจะเขาเห็นแล้วก็อันก้อนนี่ล่ะปัญหามันอยู่พุ่น
โอ้ปวดขาไปตามเขา พ่อมันเป็นหมดเลย
อ๋อเลขเข้ามาสิวะ
ตรงใจแม่น้อยวะครับแม่น้อย
แล้วให้พวกมาให้ว่างแต่เช้าจังนี้ เหนื่อยยุ่ง
แต่แดดจังสี่สิห้ามบ่บัดนี้
แล้วก็
ตัวใดพี่น้อง อืม อืม
อะไรนั่นล่ะ ไม่ยุ่ง
เดี๋ยวไป
ตัวใดก็เบิ่งเอาตัวคันอยากได้
ยังปึกอยู่ปู
เพิ่นก็บ่ต้องถามกูดอก เดี๋ยวกูบอกมึนหลายมันแพ้กู เห็นเป็นตนเป็นตัวอยู่
บ่บ่บอกก็ได้ดอกบ่บอกก็บ่เป็นหยังให้ปู่เขียนให้เก่า
เป็นตัวโคโลยังจะไม่ให้กูบอกอยู่หั่น
เอากระมักมึนๆเนาะ
มึนคือมึงแหละจังมันได้หลายนั่นแหละ
เอาพี่น้องตัวใดก็ พิจารณาดู
ถือเลขบ่ติเลขถืออยู่แต่บ่ได้เงินติ
เรียกสองตัวนะครับ มาแล้วหนึ่งตัว
ข้างจะเด็กหน่อยขึ้น
มัดมาก
อะไรมันหนีในหน้ารำคาญนี่เว้ย อันไปใช้กับไปน้ำมาข้างให้กันฟังอยู่ว่านี่เฒ่าก็บ่อยู่สมเฒ่า
ใส่มันก็อยู่หั่นน่ะ
ตัวนึงวะ ว่าให้มันหลาย
จิตบ่กินก็ฮักข้ากินก็ข้าง
มันแหงเฒ่าแล้ว
จะพร้อมบ้านพุ่นโอ้เลขคืองามเด้อบ่
ว่าจะพาไปเก็บเห็ดหลงป่าอีก
ถ้าหลวนตายแล้วห้อง
มันท่าโลหลงป่า
น้องของเพื่อนใส่มาเลย ถามผู้หญิงอยู่บัดนี้ว่า
หมามาแล้วบ่
มันก็ใจจ้ะ มาอีกแล้วเนี่ย
มา มันงอใส่เลยบอกปูตัวนั้น
มันบ่ไปนี่
อืม
นี่ว่าอิหยังกู
งามจังพี่น้อง มา มาในแท้ในแม่น้องวัดนี่
ก็มาแล้ว
เอ
ตัว
ตัวนี้มา
้
เยอะพี่
แล้ว
ย
น้องวันนี้
ตัวเลขตรงใจเลย เลขตรงใจหมดเลยเนี่ย
งามปะยังสองตัวไป
พี่น้อง
ในบ้างเนี่ยมันมาซั่นนี่
เรื่องยาวด้วยพี่น้อง
กูบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเด้มันขึ้นเลย
อืม
งามปะยังเนาะ
ไปก็บอก
ตัวของแตะสองตัว
สี่เก้าสี่
งามพร้อมเลย
งามขนาด สิขอแบบนิ่ม
อืม
อืมเนาะเบิ่งเอาจ้ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อจ้า
การที่หันกับจังซี่เสียตัว นั่น
นั่น
นั่นก็ตัวเดียวกันบ่แม่นบ่นั่น
ตัวเดียวกันนั่นละ ตัวเดียวกัน
การที่เอานั่นก็เอาจังซี่เสียตัวนี่นั่น หกศูนย์ห้าไปเสียตัว
อืมแม่น
มันเป็นหันได้เท่านั้นนึงเนาะหันบ่ได้อีก
เอางามนี่เราเรียกสองตัว สองตัว